สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนั่นเองนะคะก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎใน อี พี นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎทุกๆคนนะคะ คุณคือชาวธาตุน้ำนะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกๆคนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดู ความรักในอดีตนะคะ ความสัมพันธ์ในอดีตของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎหน่อยนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สองดาบนะคะ สองเหรียญค่ะ คิงถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ห้าดาบค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา อืม คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ น่าจะ เกิดความลังเลในความสัมพันธ์ ว่า จะเอายังไงดี เขาเรียกว่ามันมันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่กลิ้งไปกลิ้งมาไปไปกลับกลับ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีการไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์ สอง คุณอาจจะอยากที่จะยอมแพ้ นะคะ เพราะว่าคุณเหนื่อยมานานแล้ว นะคะ เหนื่อยเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับไม่ชัดเจนสักที มองไม่เห็นอนาคต ไม่มีการ take action ไม่มีการพัฒนาความสัมพันธ์อะไรเลยสักอย่าง นะคะคุณต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ คิงถือไม้เท้า คุณต้องการความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะมองเห็นอนาคตได้ ต้องการความสัมพันธ์ที่ยืนยาวมั่นคงนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณได้มันไม่ใช่ มันกลับ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องประคับประคองอยู่ตลอดเวลา เหนื่อยค่ะ ท้อค่ะ แล้วก็รู้สึก รู้สึกเบื่อ อืม นะคะ รู้สึก ไม่สีเขียว ไม่มั่นคง ไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้ คุณอยากจะยอมแพ้ แต่ไม่รู้สึกว่า ในอดีตที่ผ่านมา ถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้ยอมแพ้ไปก่อนนะ ยังไม่ได้หันหลังให้ความสัมพันธ์นี้ไปก่อน คุณก็อาจจะมีความคิดแล้วแหละว่า ฉันควรจะต้องทำยังไงต่อไปดี นะคะ ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลลุ่มเสียงให้ดังขึ้นค่ะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยนะคะ จะได้รับฟังได้อย่างชัดเจนนะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Empress ดีค่ะ ใบนี้ออกมาดีมากๆนะคะ คิงถือดาบค่ะ The Star นะคะ และเป็นไพ่ Tower ค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุม โดดเด่นมากๆในชาวราศีกุมลัคนากุม คุณอาจจะคุยกับชาววันศุกร์ค่ะ อาจจะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีคนรู้จักเยอะนะคะ ประมาณนี้ก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อาจตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่า ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ นะคะ คุณจะเริ่มตัดสินใจได้แล้วแหละ มันอาจจะถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจแล้วจริงๆว่าความสัมพันธ์นี้ ควรหยุดสักที ไม่ควรจะไปต่อแล้ว หยุดเพื่ออะไร หยุดเพื่อที่จะหันกลับมารักตัวเอง หยุดเพื่อที่จะ คงคุณค่าความเป็นตัวของคุณ คุณไม่อยากเสียตัวตนของตัวเองมากไปกว่านี้ หยุดทำเพื่อคนอื่น นะคะ หันกลับมารักตัวเอง หันกลับมาให้คุณค่ากับตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณจะคิดได้ หันกลับมาเยียวยารักษาแผลใจ คุณจะตัดสินใจได้แบบกระทันหัน แบบหลับตาปุ๊บลืมตาปั๊บก็เป็นเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ คุณจะเป็นคนใหม่ คุณจะไม่อยู่กับอะไรที่มันกลิ้งไปกลิ้งมาหรือไม่แน่นอนอีกต่อไปแล้ว การที่คุณยอมแพ้แล้วหันหลังให้ความสัมพันธ์แบบนี้ แบบที่ หันหลังให้กับความสัมพันธ์ที่ที่มันไม่ได้ทำให้ตัวคุณมีความสุขหรือตัวคุณมีคุณค่ามากขึ้นน่ะ คุณหันหลังให้ ยอมแพ้กับกับอะไรที่มันแบบ ห่วยอ่ะ เออ กับความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบเนี้ย การที่คุณยอมแพ้แบบ การที่คุณยอมแพ้ให้มันน่ะ ไม่ใช่ว่าคุณอ่อนแอนะ แต่คุณกล้าที่จะ กล้าที่จะ เข้มแข็ง เพื่อที่จะ คืนความสุขให้กับตัวเอง อืม มันเป็นความกล้าที่น่ายกย่อง ที่กล้าที่จะหันกลับมารักตัวเอง นะคะ ดีมากๆเลยนะ ไพ่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่ Emperor ค่ะ เห็นไหม หกไม้เท้า อ่าไม่ใช่หกไม้เท้าค่ะ หกดาบนะคะ คิงถือถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ห้า ถ้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม หรืออาจจะเป็นชาวราศีเมษลัคนาเมษก็ได้ นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มารู้สึกว่าในอนาคตคุณจะเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นจริงๆ คุณจะเข้มแข็งได้ ได้มากกว่าที่ คุณคิดว่าคุณจะเป็นด้วยซ้ำไป แล้วเมื่อคุณเข้มแข็ง แล้วเมื่อคุณออกมา แล้วเมื่อคุณมีความสุข คนที่เขาไม่เห็นค่าคุณน่ะ เขาจะต้องเสียใจภายหลัง ต้องเสียดายคุณ ต้องเสียใจที่ไม่รักษาคุณไว้ แล้วถึงเวลานั้น ถึงแม้ว่าเขาจะมาอ้อนวอนขนาดไหน คุณก็ไม่กลับไปแล้วค่ะ เพราะคุณรักตัวเอง เพราะคุณเห็นถึงคุณค่าของตัวเองมากเกินพอ คุณเข้มแข็งได้แล้วนะคะ อย่าไปเสียใจ อย่าไปจมอยู่กับอดีตที่มันผ่านไปแล้ว อืม อย่าอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันทำให้ตัวเราไม่ได้มีความสุข เราเกิดมาเราควรที่จะมีความสุขหาความสุขให้กับตัวเอง ชีวิตเรามีค่า ความรู้สึกของเรามีค่า และตัวตนของเราก็มีค่าเช่นเดียวกัน ดังนั้นอย่าเสียเวลาให้ความทุกข์มันเข้ามากอบโกยช่วงเวลาชีวิตของเรา จงสร้างความสุขให้กับตัวเอง จงรักตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่เก้าไม้เท้า ควีนถือเหรียญ สามไม้เท้า และเป็นไพ่สี่ดาบค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎไพ่ทาโร่แนะนำว่าคุณต้องมีสติละหนึ่ง หนึ่งคุณต้องมีสติ สองคุณต้อง มองเห็นถึง คุณค่าในตัวเองให้ได้ รักตัวเองให้ได้ สาม คุณ ต้อง มีภาพความรักความสัมพันธ์ ที่คุณใฝ่ฝันที่คุณอยากได้ มองมันให้ชัดค่ะ แล้วออกมาซะ คุณอยู่ต่อไปอ่ะ คุณก็เป็นแปดไม้เท้าอ่ะ เอ้ย เป็นเก้าไม้เท้าอ่ะ เจ็บสะบักสะบอม แล้วคุณจะอยู่ทำไมอ่ะ ในเมื่อคุณอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วมันไม่ได้ทำให้คุณ มีชีวิตที่ดีขึ้น นะคะ ใช้สติไตร่ตรองนะคะ แล้วก็ มอง มองความสัมพันธ์นี้อะค่ะ ในโลกของความเป็นจริง ในแง่ของความเป็นจริงมากที่สุด อย่าหลอกตัวเอง นะคะ อืม อย่าหลอกตัวเอง อย่าให้ความหวังตัวเองแบบลมๆแล้งๆว่ามันจะดีขึ้นในสักวัน มันไม่ดีค่ะ ในเมื่อณตอนนี้มันไม่ดีในอดีตมันก็ไม่ดีนะ ตอนนี้มันก็ไม่ดี มันไม่ดีมานานแล้ว อย่าคาดหวังว่าในอนาคตมันจะดี นะคะ อย่าคาดหวังในสิ่งที่มันไม่แน่นอน มันจับต้องไม่ได้ มีสติตั้งใจ แล้วก็ค่อยๆตัดสินใจนะคะ เป็นกำลังใจให้ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ